Jack Hanma Workout the Series ตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาถึงวันที่ 6 ซึ่งเป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดู 5 วันแรกนะครับ ก็สามารถย้อนกลับไปดูกันได้เลยสำหรับโปรแกรมวันที่ 6 วันสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นการเล่น biceps หรือว่าหน้าแขนนั่นเอง อุปกรณ์ที่เราจะใช้กันในวันนี้นะครับ ก็จะมีชุดดัมเบลที่สามารถปรับน้ำหนักได้ ชุดยางยืดแรงต้าน และถ้าใครมีเก้าอี้เล่นเวทก็สามารถนำมาเล่นได้นะครับ แต่ถ้าใครไม่มีผมก็จะมีท่าที่เป็นทางเลือกให้ ก็ต้องขอขอบคุณที่มาจาก www.superherojack.com อีกเช่นเคย ผมก็ได้ไปนำโปรแกรมมาแปลเป็นคลิปวิดีโอเพื่อให้เพื่อนๆสามารถดูแล้วก็สามารถทำตามได้แบบง่ายๆที่บ้านนะครับ เราไปเริ่มกันที่โปรแกรมเล่นหน้าแขน Jack Hanma กันเลยดีกว่า Let's go.
เปิดมาด้วยการ warm up ด้วยการเดินชัน 10-15 นาทีตามโปรแกรมอีกเช่นเคย ถ้าบ้านใครไม่มีที่เดินชัน ก็ให้ใช้เก้าอี้หรือไม่ก็บันไดแล้วเดินขึ้นลงแกว่งแขนไปมาแบบนี้ด้วยก็ได้ เปิดมาท่าแรกเป็นท่า preacher curls ได้หน้าแขนเต็มๆ ยืดลงมาให้เกือบสุด ดึงขึ้นมาบิดข้อมือแล้วเกร็งค้างเอาไว้สักหน่อย แล้วค่อยๆ ต้านลงช้าๆ ฝึกแบบทีละข้าง ลงหายใจเข้าขึ้นหายใจออก ฝึกแบบพีระมิดเซต4เซต เซตละ 4 6 8 10 ครั้ง คือให้ไล่จากจำนวนครั้งนั้นน้ำหนักเยอะ ไปยังจำนวนครั้งเยอะน้ำหนักน้อย แต่ถ้าเป็นมือใหม่ ผมก็แนะนำให้ทำแบบตรงกันข้าม คือให้ฝึก 4 เซตเซตละ 10 8 6 4 ครั้ง แต่ถ้าใครไม่มีเก้าอี้ปรับระดับ ก็สามารถใช้ศอกระวางไว้บนเข่าทำท่านี้แทนก็ได้ หลังตรงตลอดการฝึกจัดไป ต่อด้วยท่า Dumbbell Hammer Curls ท่าเล่นหน้าแขนยอดฮิต จับดัมเบลในมุม hammer คือให้นิ้วก้อยลงข้างล่าง ล็อกข้อศอกให้มั่นยืนหลังตรง ไม่เหวี่ยงแขน ไม่เหวี่ยงตัว ไม่เหวี่ยงไหล่แนบแขนใกล้ชิดลำตัวให้มากที่สุด ลงหายใจเข้าขึ้นหายใจออก ฝึกแบบพีระมิดเซต4เซตเซตละ 12 10 8 6 ครั้งจัดไป ต่อไปเป็น Spider Curl ท่านี้ได้ใช้แรงจากแขนเต็มๆ ปล่อยแขนเป็นแนวตรงตามสบาย เอียงเบาะเล็กน้อย กดหัวไหล่ลงไม่ยักไหล่ ขึ้นมาบิดข้อมือแล้วเกร็งค้างเอาไว้สักหน่อย แล้วค่อยๆ ปล่อยลง ลงหายใจเข้าขึ้นหายใจออก ฝึกอยู่ที่ 4 เซตเซตละ 12 ครั้ง แต่ถ้าใครไม่มีเก้าอี้ปรับระดับ ก็ให้ทำแบบนี้แทนก็ได้ หลังตรงแล้วเอนตัวมาด้านหน้า ปล่อยมือตามสบายเป็นเส้นตรง ลงหายใจเข้าขึ้นหายใจออกเหมือนกันเลย จัดไป ต่อไปเป็น overhead band curls ใช้ยางยืดมาช่วยในการฝึก ปรับยางยืดสูงเท่าหัว ดึงยางยืดเข้ามาให้ตึง ดึงยางยืดเข้ามาบิดข้อมือแล้วเกร็งค้างเอาไว้ และค่อยๆ ปล่อย ปล่อยหายใจเข้า ดึงเข้ามาหายใจออก ฝึก 4 เซตละ 12 ครั้งจัดไป ต่อไปเป็น Stuntman Curl ได้ทั้งหน้าแขนและ forearm แบบเต็มๆ แขนอยู่ใกล้ลำตัวล็อกข้อศอกให้มั่นไม่เหวี่ยงแขนไม่เหวี่ยงตัวไม่เหวี่ยงไหล่หลังตรงตลอดการฝึก จังหวะขึ้นให้หงายดัมเบลขึ้นแล้วบิดข้อมือแล้วเกร็งค้างเอาไว้จังหวะลงให้คว่ำมือแล้วค่อยๆเกร็งต้านลงช้าๆหายใจเข้าขึ้นหายใจออกฝึกอยู่ที่4เซตละ12
จัง ลง
ครั้งจัดไป ต่อด้วยท่า chin up ได้ทั้งหน้าแขน forearm และหลังขึ้นให้สุดลงให้สุด เชิดอกบีบสะบักกดไหล่ลง เกร็งหน้าท้องลงหายใจเข้าขึ้นหายใจออกฝึกอยู่ที่4เซตละ12 ครั้งจัดไป ต่อด้วยการ cardio ก็จะคล้ายๆ 5 วันแรกที่ผ่านมา มีให้เลือกทั้งแบบ HIIT และแบบกระโดดเชือก กดเข้ามาในแบบ HIIT ก็จะเห็นว่ามีหลากหลายโปรแกรมหลากหลายเลเวลให้เลือก ทั้งแบบปั่นจักรยานและแบบวิ่ง เลือกได้ตามใจชอบจัดไป
จบไปแล้วนะครับผมสำหรับโปรแกรมเล่น biceps หรือว่าหน้าแขนของ Jack Hanma ถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามมีคำถามก็สามารถคอมเมนต์ถามผมได้นะครับสำหรับในคลิปหน้านะครับจะเป็นอะไรก็ฝากเพื่อนๆกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆแนวทางการออกกำลังกายการดูแลตัวเองนะครับ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า Let's go.